ยังอยู่ในเรื่องของการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมเทศกาลปีใหม่ค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมรักษาความสงบเรียบร้อยการบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ที่ลานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา หกสิบ พรรษาในเขตเทศบาลเมืองหนองคายนายสมภพสมิตศิระผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมรักษาความสงบเรียบร้อยการบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้น
โดยภายในงานนะครับมีทางพันตำรวจเอกสกลสิทธิวิชัยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายกล่าวรายงานมีพลตำรวจตรีพิรัตน์อุดมพิสุทธิคุณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายพร้อมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันปล่อยแถวในครั้งนี้เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตลอดจนรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมโดยเฉพาะความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนอาวุธสงครามเครื่องกระสุนการจำหน่ายอาวุธปืนวัตถุระเบิดรวมไปถึงร้านจำหน่ายพลุดอกไม้ไฟ โดยเป็นการระดมสิทธิ์อ่าเป็นเป็นการระดมสนธิกำลังนะครับร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่เทศบาลเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัครตำรวจบ้านรวมทั้งสิ้นกว่าสองร้อยนายร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปจนสิ้นสุดช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือในวันที่ ห้า มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ